ที่ 5 ดาวของเรามีองค์ความรู้ในการเริ่มธุรกิจง่ายๆ ให้กับว่าที่ผู้ประกอบการใหม่ทุกคนนะครับ รวมไปถึงการคิดวิเคราะห์ทำเลทองในการขาย การให้คำปรึกษาคำแนะนำในด้านการบริหารจัดการร้าน ทั้งหมดนี้เรามี training ให้หมดครับ สวัสดีครับ ผมเป็น sales manager ของ 5 ดาวครับ หน้าที่หลักๆก็คือให้คำปรึกษาในด้านของแฟรนไชส์ครับ ถ้าหากว่ามีผู้ประกอบการคนไหนสนใจที่จะมาลงทุน ทางเราก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ครับ ที่ 5 ดาวของเรามีองค์ความรู้และกระบวนการที่เป็นสูตรสำเร็จในการเริ่มธุรกิจง่ายๆ ให้กับว่าที่ผู้ประกอบการทุกคน เพราะอยากให้ผู้ประกอบการทุกคนที่มาร่วมลงทุนกับเรา เริ่มต้นง่าย เราพร้อมให้คำแนะนำจนคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เรามีธุรกิจให้เลือกลงทุนได้หลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่ kiosk glass house restaurant มีเงินเท่าไหร่ก็เลือกลงทุนได้ตามใจครับ เรื่องทำเลเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่เราจะประกอบธุรกิจร้านอาหารเลยนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจหน้าใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำพลาดกันเยอะ แต่เพราะ 5 ดาวทำธุรกิจนี้มากว่า 36 ปี จึงทำให้เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญ และคิดวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงยังมีพันธมิตรในการคัดสรรทำเลทอง เพื่อที่จะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับ แล้วเรายังคอยอำนวยความสะดวกในแง่ของอุปกรณ์ต่างๆ เลือกสรรและตรวจสอบอุปกรณ์ของทุกชิ้นให้ได้มาตรฐาน เพื่อให้ผู้ประกอบการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำอาหารออกมาได้คุณภาพเหมือนกันทุกครั้ง ทาง 5 ดาวของเรามีระบบจัดการร้านให้พร้อมทำให้ผู้ประกอบการสามารถจัดการสต็อก และตรวจสอบบัญชีได้อย่างง่ายดายครับ ยิ่งตอนเริ่มต้นผู้ประกอบการหลายคนอาจกังวลว่าการเปิดร้านอาหารเป็นเรื่องยาก ดังนั้นทางทีม 5 ดาวของเราจะมีการ training ให้พนักงานของคุณก่อนเปิดร้าน โดยมีสาขา training กระจายอยู่ทั่วประเทศไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง มั่นใจได้เลยครับว่าเริ่มต้นกับ 5 ดาวง่าย แล้วก็ทำได้จริง 5 ดาวพร้อมสร้างงานสร้างอาชีพ และก็สร้างผู้ประกอบการใหม่ๆครับ